นี่ใคร
คนในหมู่บ้านหลายคนเชื่อว่านายจบูศรีจะเป็นคน
นี่ใครเอ่ย เออจะ
ลักพาตัวและจับใส่ตัวน้องจีน่าตามที่สังคมสงสัยค่ะ
นี่ใครเอ่ย
เพราะว่านายจบูศรีนั้นเขาโหดมากนะคะแล้วก็เป็นคนร่าเริงไม่ได้มีนิสัยโหดร้ายเช่นเดียวกับนางนาก็จุยแล้วก็ไม่เชื่อกันว่าจะเป็นคนบงการเพราะดูจากพฤติกรรมที่รู้จักกันมาก็ไม่ได้เป็นคนที่เลวร้ายเช่นกัน
ไม่ นี่ใครเอ่ย นี่ใครเอ่ย อีปุ้นไง อีแมวปุ้นไง แมวปุ้นจูจับจู
ส่วนหมอดูที่ถูกอ้างถึงนั้นนะคะที่ผ่านมาคนในหมู่บ้านมักจะมาขอความช่วยเหลือเวลาที่ของหาย
ว่าไปหา แมวปุ้นไงไอ้ฮา
หรือมีอะไรที่ไม่สบายใจก็มักจะได้คำตอบที่แม่นยำเกือบทุกครั้งแต่เวลาที่ไม่มีใครมาขอดูดวง
แมวปุ้นยังไงล่ะ นี่คือแมวปุ้นยังไงล่ะ
เขาก็จะไปเคาน์เตอร์คนสวนตามปกติเพียงแต่ในช่วงนี้เนี่ยก็ไม่เห็นหมอดูมาหลายวันแล้วซึ่งคาดว่าน่าจะออกจากหมู่บ้านไปแล้วค่ะ
ชุบ พอ ดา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  ดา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 
ไปต่อที่เหตุการณ์ที่อุบลราชธานีนะคะตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังเร่งไล่ล่าลูกจ้างร้านเกมสุดโหดค่ะ
เย็น โอ้ยปุ้นหล่อไหม
และก่อเหตุฆ่ารัดคอสาวแคชเชียร์เสียชีวิตในบ้านพัก
อาปุ้นหล่อไหม อาปุ้นน่ารักหรือเปล่า
ตำรวจสภ.วารินชำราบพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุเมื่อช่วงสายที่ผ่านมา
ดูหน้าปุ้นที่ หน้าปุ้นที่โอ
ภายในบ้านพักชั้น้เดียวหลังหนึ่งในชุมชนท่าบางรั่งอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี
ยหน้าปุ้น โอ้ยหน้าปุ้นดูหน้าปุ้นที่โอ้ยน่ารัก
โดยพบร่างของนางสาวอัญรีศรีสดอายุ
น่ารักที่สุดเลย
26 ปี
อีปุ้นน่ารักที่สุดเลย
ซึ่งเป็นลูกสาวของเจ้าของบ้านและทำงานเป็นแคชเชียร์ร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้าแห่งหนึ่ง
ปุ้นน่ารักที่สุดเลย
เสียชีวิตในสภาพมีผ้าเช็ดตัวปิดคลุมที่ใบหน้า ขณะที่ลำคอถูกรัดแน่นด้วยสายชาร์จโทรศัพท์มือถือคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่า 5 ชั่วโมงโดยพบกระเป๋าสตางค์และเงินสดจำนวนหนึ่งของผู้เสียชีวิตหายไป ขณะที่ญาติและคนในครอบครัวเชื่อว่าผู้ก่อเหตุในครั้งนี้คือนายทศพลพรบูรณ์อายุ
ทำอะไรอ่ะ
27 ปีซึ่งเป็นลูกจ้างดูแลร้านเกมของพี่เขยผู้เสียชีวิตโดยหลังเกิดเหตุได้หลบหนีไปพร้อมกับกระเป๋าเสื้อผ้าและทรัพย์สินส่วนตัวโดยขี่รถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟสีขาวแดงหมายเลขทะเบียน1กไก่กไก่1370 อุบลราชธานีที่ทางร้านให้ใช้สำหรับขี่ซื้อของหลบหนีไปค่ะ
ก็คือแม่จะปลุก
อ่ะ
น้องไปทำงาน
ว้ายน่ารักอะไรขนาดนี้
ผมกับ
ทำไมน่ารักขนาดนี้
ตื่นมา ก็เลย ช่วยกันปลุกแล้วไม่ตื่นผมก็เลยออกมา
ทำไมน่ารักขนาดนี้
เพื่อที่จะมาปลุกทางหน้าต่าง แต่ปรากฏเห็นหน้าต่างเปิดผมก็เลยเปิดไปเรียกน้อง น้องไม่กระดิก
น่ารักขนาดนี้ได้ยังไง
ตัดสินใจปีนเข้าไป
ได้ยังไงได้ยังไง
ดูน้องจับขาน้องก็ไม่ตื่นก็เลยดึงผ้าที่คลุมหน้าลง
แวว
เห็นว่าสายไฟรัดคอนะครับแล้วก็
เงา
ตรงนี้ครับ
เงา
เหตุการณ์ครั้งแรก
เงา
ล่าสุดนะคะหลังจากเกิดเหตุการณ์สลดดังกล่าวตำรวจสภ.
เอาสิ
วารินชำราบก็อยู่ระหว่างเร่งล่าตัวนายทศพลผู้ที่หลบหนีมาสอบสวนดำเนินคดีกันต่อไปค่ะ
เอาสิ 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 อะไรเนี่ย เหนื่อยแล้วเหรอแค่เนี้ย
ไปดูเหตุการณ์ระทึกที่โรงพยาบาลราชบุรีนะคะ
เอาอันนี้ดีกว่า
เมื่อพบไข้ซึ่งเป็นแรงงานประเทศเพื่อนบ้านมารักษาอาการป่วยกระเพาะป นี้ค่ะกระโดดหนีจากโรงพยาบาลนะคะ แล้วก็ร่วงลงมาใส่รถเก๋งทำให้ได้รับบาดเจ็บค่ะ
โอ้ยทำไมน่ารักขนาดนี้ทำไมน่ารักได้ขนาดนี้
คนไข้รายนี้นะคะเป็นชายอายุ
อีปุ้น
50 ปีค่ะ ก็ร้องครวญครางด้วยความเจ็บปวดภายในรถเก๋งคันนี้นะคะ
แม ว
ที่จอดอยู่ในโรงพยาบาลราชบุรี
แมว
ในสภาพเท้าทั้งสองข้างโผล่ขึ้นมาจากกระจกรถที่ขวางรถ
แมว แมวแมวแมว
ขนาดใหญ่
แมวแมวแมว
โดยมีเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลเข้ามาช่วยเหลือ
แมวแมว
เหตุเกิดขณะที่เขาพักรักษาตัวที่ชั้น 5 ของโรงพยาบาล ที่มาด้วยอาการกระเพาะทะลุนะคะ ตัวเขาเนี่ยก็เข้ารับการรักษาตั้งแต่วันที่ 10 กันยายนที่ผ่านมา
โอ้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 
ซึ่งทาง พยาบาลได้ผลัดเปลี่ยนการดูแลอย่างใกล้ชิดเนื่องจากคนไข้มีอาการสับสน
ล่วง ล่วงเลยอ่ะปุ้นเอ้า
และพยายามหนีออกจากห้องพักที่รักษาตัวอยู่
เอ้า เอ้า
กระทั่งช่วงเที่ยงวันเกิดเหตุ คนไข้วิ่งหนีออกมานอกห้องและปีนผนังที่กั้นไว้
เอาเปลี่ยนอันนี้
พร้อมกับกระโดดทะลุกำแพงตกลงมาใส่หน้ารถเก๋งของเจ้าหน้าที่โรงพยาบาล
โจโจโจ
ในสภาพอย่างที่เห็นนะคะ ก็กระโดดตึกลงมาแบบนี้เนี่ยนะคะล่าสุดเนี่ยอาการเนี่ยค่ะก็คือทางเจ้าหน้าที่ได้รักษาโดยการให้ใส่เฝือกที่บริเวณคอนะคะ
จุ๊บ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  จุ๊บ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 
เนื่องจากกระดูกหักแต่เจ้าตัวก็ยังไม่วายที่จะเอะอะโวยวายบอกว่าไม่อยากอยู่โรงพยาบาลค่ะ สอบถามญาติถึงประวัติการป่วยและการรักษาตัวของคนไข้รายนี้ ว่าก่อนหน้านี้เคยไปรักษาที่ไหนและมีอาการแบบนี้มาก่อนหรือไม่ ก็ปรากฏว่าทั้งญาติและคนไข้ก็เป็นแรงงานประเทศเพื่อนบ้านเลยทำให้การสื่อสารกันต่างๆเนี่ยพูดคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นักนะคะ ก็ต้องรอการสอบสวนกันต่อไปค่ะ พักกันครู่หนึ่งนะคะ ช่วงหน้ากลับมาดูสถานการณ์โควิด -19 กับตัวเลขผู้ติดเชื้อและผู้เสียชีวิตที่ลดลงค่ะ
เล่นนะ เล่นตรงนี้ก็ได้ชอบเล่นนักจังเลย เอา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  จุ๊บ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 
ให้โลกรู้ว่าเมืองไทยมีดี สุราเป็นเหตุให้พิการได้
มาเร็ว มาเร็ว มาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาเร็วมาเร็ว ว้ายหล่อจังเลย แมวใครเนี่ยหล่อจังเลย ปรามปรามโอ้โหไม่สนใจเลย เล่นยังไงเนี่ยไม่สนใจแล้ว ปุ๊บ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  หนูอยากกินปลาทูอีกเหรอปุ้น หนูอยากกินปลาทูอีกเหรอปุ้น
มาแล้วก็จนได้แต่ตัวผมต้องไม่จดความดี
มองไป ปุ้นจ๋า
ตราหน้าได้ว่าเป็นคนชั่วหนูขอให้พ่อรวย แล้วหนูคนนี้
ไม่สนใจเลยเหรอ
ทำไมต้องไล่ผมพ่อไปด้วย
พ่อมันค้ายา
ไปไปครับ
อาจจะแอบเจ็บด้วยซ้ำไป
<laughs>
ติดตามชม สุดรักสุดดวงใจ
อีปุน
วันจันทร์ถึงศุกร์เวลาตี
อี
2:40 นาทีและวันเสาร์อาทิตย์เวลาตี
ปุน
3ทางช่อง 7 HD
โห ไม่สนใจเลย
โดยท่านผู้ชมสามารถเลือกรับฟังเสียงบรรยายภาพ
โอ้โห แมวเลยเนี่ย
และสามารถเลือกกดสิทธิ์คำบรรยายแทนเสียง
โอ้ยแมวอะไรเนี่ยไม่สนใจเลย
ได้จากเครื่องรับโทรทัศน์
โอ้ย